ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของ persoonapronomit นะคะ หรือภาษาไทยเราเรียกว่าสรรพนามบุคคล ในภาษาฟินเนี่ยนะคะ pronomit เนี่ยเขาแบ่งออกเป็นหลายอย่างนะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าแบ่งออกเป็นอะไรบ้างนะคะ ก็มีคลิปที่ทำแยกไว้ต่างหากนะคะ เกี่ยวกับ pronomit ทั้งหมดนะคะ ก็กลับไปดูย้อนหลังได้ค่ะ สำหรับ persoonapronomit อันนี้นะคะ คนที่มาเรียนภาษาฟินใหม่ๆเนี่ย ก็จะต้องเรียนในเรื่องของคำที่ใช้ใช้แทนตัวเองว่าฉันใช้ยังไง ใช้แทนตัวเธอว่ายังไงนะคะ พวกนี้เนี่ยเราเรียกว่า persoonapronomit นะคะ หรือคำสรรพนามแทนบุคคลนะคะ ตอนนี้เราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะ สรรพนามแทนบุคคลเนี่ยจะแบ่งออกเป็นกลุ่มเอกพจน์กับพหูพจน์นะคะ ก็คือกลุ่มคนเดียวกับกลุ่มหลายๆคนนะคะ อันนี้คือกลุ่มคนเดียวนะคะที่เรียกว่าอึกซิโกะนะคะ ส่วนพหูพจน์นะคะ ก็เรียกว่าโมนิโกะนะคะ ตอนนี้เรามาดูอันเลยอันแรกเลยนะคะว่าสรรพนามที่จะใช้แทนตัวเองนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ I ใช่ไหมคะ ภาษาฟินก็ minä นะคะ minä ที่แปลว่าฉัน ถ้าแทนตัวเธอนะคะ ภาษาอังกฤษ you นะคะ ภาษาฟินก็ sinä นะคะ ถ้าภาษาอังกฤษนะคะเขาใช้ว่า he หรือ she นะคะ ภาษาฟินเขาก็ใช้แค่ตัวเดียวว่า hän ก็คือเขาหมายถึงเขาไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เราพูดถึงนะคะ ก็ใช้แค่คำว่า hän คำเดียวแค่นั้นเอง ส่วนโมนิโกะนะคะ ฝั่งพหูพจน์ ถ้าเราจะใช้แทนพวกเรานะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ we นะคะขอย่อตรงนี้แป๊บหนึ่ง ภาษาอังกฤษ we นะคะ ภาษาฟินก็ me นะคะ we กับ me นี่ตัวคล้ายๆกันเลย ลงท้ายก็เหมือนกัน แต่ข้างหน้านี่กลับหัวกลับหางนะคะ ถ้าพวกคุณนะคะ ภาษาอังกฤษเขาใช้แค่ you คำเดียว เขาจะใช้เหมือนกันกับคนเดียว หรือว่าหลายคนก็ใช้คำเดียวเดียวกัน แต่ว่าภาษาฟินเรามีคำว่า te นะคะ te ก็คือพวกคุณนะคะ ส่วนอันสุดท้ายถ้าภาษาอังกฤษก็คือพวกเขานะคะ ภาษาฟินเขาใช้คำว่า he นะคะ เพราะนั้นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะของภาษาฟิน แทนตัวเองก็คือ minä นะคะ แทนตัวคุณหรือเธอก็ว่า sinä แทนตัวเขาก็ hän แทนพวกเราก็ me พวกคุณก็ te he ก็ใช้แทนพวกเขาทั้งหมดนะคะ แต่ทีนี้เวลาพูดกันนะคะ คนฟินบางทีเขาจะไม่พูดยาวๆ minä เขาจะใช้สั้นๆเขาใช้ mä หรือไม่ก็ mä คำนี้นะคะ ส่วน sinä ภาษาฟินนะคะ เวลาเขาพูดกันสั้นๆนะคะ เขาก็จะใช้ sä หรือไม่ก็ sä คำนี้นะคะ ส่วน hän เวลาเขาพูดกันนะคะ เขาก็จะใช้ se นะคะ Me ภาษาพูดนี่ไม่ไม่ค่อยได้ยินนะคะ ว่าจะเขาจะใช้คำอะไรแทน แต่มันจะมีภาษาภาษาท้องถิ่นนะคะ ที่ว่าภาคไหนภาคนั้นก็จะมีภาษาถิ่นของตัวเองที่เรียกว่า murteet นะคะคำว่า murteet นะคะเขียนตรงนี้แล้วกัน murteet ก็คือภาษาถิ่นนะคะ อย่างบ้านเราที่เมืองไทยก็อาจจะภาคเหนือก็พูดอย่างหนึ่ง ภาคอีสานก็อย่างหนึ่ง ภาคใต้ก็จะมีคำอีกอีกคำหนึ่งก็คือความหมายเหมือนกันแต่ว่าแต่ละภาคแต่ละภาษาก็จะมีคำของตัวเองนะคะ อย่าง me เหมือนกันเนี่ย ภาษา murteet นะคะ ภาษาท้องถิ่นเนี่ยเขาก็อาจจะใช้คำนี้คำว่า myö นะคะ เหมือน te นี่ก็คือภาษาถิ่นก็อาจจะใช้คำว่า työ นะคะ แล้วก็ he ภาษาถิ่นก็อาจจะใช้คำว่า hyö คำนี้นะคะ สามอันนี้นะคะเป็นภาษาถิ่นนะคะ เขาเรียกว่า murteet ภาษาถิ่นนะคะ ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่า puhekieli ก็คือ เวลาที่เขาใช้พูดกันก็จะใช้แม่ แม่ แซแซหรือเซ แต่คำว่า minä นี่ภาษาถิ่นก็จะมีนะ มี murteet ของเขาที่ใช้คำว่า เมีย คำนี้เมียนะคะ นี่ภาษาถิ่น หรือ Sinä ก็ใช้คำว่าเสีย อันนี้เป็นภาษาถิ่นนะคะ เป็นบางภาคบางที่เขาใช้กันก็คือ ไม่ได้ใช้ทุกภาคนะคะ เพราะนั้นสีน้ำตาลนี่เป็น murteet เป็นภาษาถิ่น Sinä ก็เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยเวลาที่เขาพูดกับเรานะคะ อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่หรืออะไรเนี่ย เวลาเราไปติดเราไปติดต่อ แล้วเวลาเขาพูดกับเราเนี่ย เขาใช้ te เขาใช้แทนคนที่เขาพูดด้วยเนี่ยเขาใช้ te คำนี้นะคะ ก็คือเหมือนกันก็คือ te คนอันนี้ก็คือแปลว่าเขาสุภาพมากให้เกียรติแล้วก็ยกย่องคนที่พูดด้วยนะคะ ก็คือ te นะคะ ก็เหมือนกับ sinä คือคุณนั่นเอง ทีนี้เรามาดู verbi olla กัน verbi olla นะคะ ว่า minä จะใช้อะไร Minä ก็ olen นะคะ Sinä ก็ olet Hän on นะคะ Me ก็ olemme Te ก็ olette He ก็ ovat อันนี้ลืมบอกไปเวลาคนเขาพูดกันนะคะ puhekieli เวลาคนเขาพูดกัน de เนี่ยก็คือ บางทีเขาใช้คำว่า ne นะคะ เขาใช้คำว่า ne คำนี้นะคะ ก็คือเวลาพูดกันเนี่ย ถ้าเราใช้แทนคนคนเดียว แทนเขาคนเดียว บางทีเขาเรียกว่า se เขาจะพูดว่า se แต่ถ้าเวลาพูดเนี่ย คนฟินแทนพวกเขาเนี่ยเขาจะใช้ ne นะคะ ne อ้าวเพราะฉะนั้น verbit olla ตรงนี้ก็ต้องจำนะคะว่า minä ก็ olen นะคะ Sinä olet hän on me olemme te olette he ovat นะคะ verbit olla นี่ก็แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ Minä olen ก็คือฉันคือ Ingporn ก็ว่าไปนะคะ Minä olen Ingporn Olen นี่แปลได้ทั้ง สาม อย่างนะคะ เป็นอยู่คือ Minä olen sinä olet hän on me olemme te olette he ovat นะคะ สีน้ำเงินต้องจำ สีดำนี่ก็ต้องจำแรกๆอาจจะจำยากหน่อยตอนมาใหม่ๆจำได้ว่าตัวเองก็จำก็พยายามจำเหมือนกันว่าเอ๊ะฉันนี่มัน minä หรือ sinä เนี่ยเนาะก็ต้องจำในช่วงแรกนะคะ พอหลังๆนี่ พอจำได้สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งใช้ไปเรียนไปมันก็จะจำได้เองนะคะ ว่า minä sinä hän me te he นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็แค่นี้นะคะสำหรับ persoonapronomit นะคะ ถ้าเผื่อใครมีคำถามนะคะ ก็เขียนมาได้ใต้คอมเมนต์นี่นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะ แค่นี้นะคะค่ะ Näkemiin moikka.